The Family Buddy of your life.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money and the Family การเงินดีครอบครัวมีความสุขนะครับ โดยผมโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ รายการของเราก็จะเป็นรายการที่ พูดถึงเรื่องการเงินนะฮะ เป็นเรื่องการเงินที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของสายสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวนะฮะ ซึ่ง ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับ ยิ่งในยุคปัจจุบันซึ่งการเงินหลายๆคนมีปัญหากันเยอะนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่ครอบครัวมีปัญหาทางการเงินเนี่ย มันก็จะนำมาซึ่งปัญหา ทางครอบครัวนะครับ หรือเรื่องอื่นๆอีกแหละเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้จักวิธีการบริหารจัดการให้ดีนะครับ มีทั้งศาสตร์ มีทั้งศิลป์นะครับในการบริหารจัดการเงิน เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่นะฮะชีวิตครอบครัวราบรื่นไปด้วยนะฮะสำหรับในตอนนี้นะครับ ผมอยากจะคุยเรื่องของการจัดการเงินในครอบครัวรูปแบบหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆบ้านหรือนะครับเป็นคำถามที่มีการหยิบยกเข้ามาถามกันบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายในครอบครัว โดยเฉพาะกรณีของที่ นะสามีภรรยาเนี่ยนะครับหารายได้ได้ทั้งคู่เลย นะจะบริหารจัดการเงินกันอย่างไรดีนะครับ บริหารจัดการค่าใช้จ่ายกันอย่างไรดี นะครับ บางบ้านก็ใช้วิธีการเอาเงินมารวมกัน นะฮะที่คนสักคนหนึ่งเนี่ยโดยปกติก็มักจะเป็นคุณแม่บ้านนะครับนะครอบครัวไหนน่ารักก็จะเป็นแบบนั้น <laughs> ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ให้แม่บ้านไม่น่ารักนะครับ ก็แล้วแต่กติกาแล้วแต่กติกา บางบ้านก็จะเอามารวมกันที่คนคนหนึ่งแล้วก็คนคนนั้นก็จะมีการจัดสรรค่าใช้จ่ายนะครับ บางบ้านก็ให้ทั้งก้อน บางบ้านก็ยกให้บางส่วนนะครับ เช่นหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวไว้กับตัวเรา เสร็จแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ยกให้แม่บ้านหรือพ่อบ้านเป็นคนดูแล บางบ้านก็ใช้วิธีการแยกกระเป๋าฮะ แยกกระเป๋าเลยว่าเธอก็หาเงินได้ของเธอ ฉันก็หาเงินได้ของฉัน ดังนั้นต่างคนต่างใช้ ทีนี้ค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามที่เป็นกองกลางนะฮะ อย่างเช่นผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าใช้จ่ายกินอยู่ใช้จ่ายภายในบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมีการตกลงกัน บางบ้านก็แบ่งกันเลย เธอดู เรื่องของค่าบ้านค่ารถ เธอนะฮะไม่ต้องมายุ่งเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เดี๋ยวฉันจัดการเอง นะครับ บางอันก็จะมีลักษณะของการอะไรอะแบ่งกันคนละครึ่งคนละนิดคนละหน่อยก็มีนะ เอาละเธอดูรถกับบ้าน ฉันดูค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ส่วนค่าเทอมลูกหรืออะไรต่างๆ เรามาแบ่งกันคนละครึ่ง โอ้รูปแบบเยอะแยะไปหมดเลย คำถามที่ผมมักจะได้รับก็คือว่าวิธีไหนมันดีที่สุด วิธีไหนมันดีกว่ากันนะครับ ซึ่งตอบไว้สั้นๆ ง่ายๆตรงนี้ในเบื้องต้นก่อนเลยว่าไม่มีวิธีการไหนดีที่สุดนะ วิธีการที่ตกลงกันได้ แล้วก็ จัดสรรเงินนะครับให้มันตอบโจทย์ทางการเงินในทุกมิติได้ อันนี้ถือวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวเรา นะครับเพราะฉะนั้นการรวมหรือการแยกไม่ใช่ประเด็นเลยฮะ การรวมหรือการแยกไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับผมมาคุยเรื่องของการจัดสรรเงินให้ได้ตามวัตถุประสงค์ในการใช้จ่ายหรือการดำรงชีวิตประจำวันของเราก่อนดีกว่านะครับ ในแต่ละครอบครัวเนี่ยเราจะรวมเงินกันแล้วก็จ่ายออกไปนะครับหรือว่าแยกกัน แบ่งหน้าที่กันแบบไหนก็ได้ครับ ขอให้เราตอบโจทย์4ข้อสำคัญนี้ได้ 1ครับค่าใช้จ่ายที่มันเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตเนี่ยนะครับมีการจัดสรรอย่างเหมาะสมนะครับเราสามารถจ่ายได้อย่างเพียงพอ ถ้าเกิดว่านะครับเงินที่ได้มานะครับไม่ว่าจะรวมหรือแยกเนี่ยสามารถจ่ายค่าใช้จ่ายในการกินอยู่ดำรงชีวิตได้เพียงพอผมก็ถือว่าข้อที่1เนี่ยก็ถือว่าผ่าน นะข้อที่2ฮะ ก็ต้องมีเงินไว้เผื่อเพื่อจัดการความเสี่ยงสำคัญในชีวิตได้ นะครับยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เกิดมีใครเจ็บป่วยนะครับเกิดมีใครได้รับอุบัติเหตุ หรือ ใครสักคนหนึ่งนะครับพ่อบ้านหรือแม่บ้านใครสักคนหนึ่งเกิดรายได้หายไปกระทันหันนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้จะเห็นเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าแต่เดิมคุณสามีภรรยาเนี่ยมีรายได้ทั้งคู่แล้วมาถึงวันใดวันหนึ่งที่รายได้ของใครคนหนึ่งหายไปเนี่ยมันสะเทือนกับทั้งครอบครัว นะเพราะฉะนั้นในการจัดการเงินก้อนที่2เนี่ยก็ต้องมีเผื่อเหลือเผื่อขาดเป็นเงินสำรองเป็นเงินจัดการกับเรื่องประกันต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบกับการดำรงชีวิตได้ นะส่วนที่3เนี่ยนะครับก็คือเงินเก็บสะสมไว้ใช้จ่ายในยามเกษียณ นะฮะ ถ้าคุณกันเงินใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมันทำให้คุณมีเงินเก็บเพื่อสะสมในวันเกษียณได้ ผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แล้วข้อที่4ครับก็คือจัดสรรเงินสำหรับการใช้จ่ายเพื่อเติมเต็มความสุขเติมเต็มความฝันก็ได้บางครอบครัวอาจจะมีเป้าหมายว่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศทุกปีปีละ1ครั้ง บางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือสามีภรรยาอาจจะมีความมุ่งหวังว่าอยากจะเรียนต่อ ศึกษาต่อเพื่อจะสร้างรายได้เพิ่มในอนาคต หรืออาจจะกันอะไรไว้ให้ลูกเป็นค่าเทอมการศึกษาของลูกอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรวมหรือจะแยก4ข้อนี้ ขอให้จัดสรรให้ได้นะฮะกินอยู่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จัดการเรื่องของความเสี่ยงเงินสำรองและประกัน ดูแลเรื่องของการเกษียณนะครับเป็นการเก็บเงินระยะยาวๆที่อาจจะไม่เห็นผลในวันนี้นะครับแต่จะมีผลในอีกโอ้โห 30-40 ปีข้างหน้า แล้วก็สุดท้ายฮะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตได้ตามฝัน2คนสามีภรรยาหาเงินได้มากได้น้อยผมไม่รู้คำถามแรกคือสามารถจัดสรรดูแล4ส่วนนี้ได้ไหม ถ้าได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปคุยในส่วนที่2คือข้อตกลงในการจัดการค่าใช้จ่าย แต่ถ้ายังไม่ได้ฮะสองสามีภรรยานี้แทนที่จะมาดูเรื่องรวมหรือเรื่องแยกอาจจะต้องไปคิดเรื่องของการหารายได้เพิ่มเพื่อให้สามารถจัดการกับ4ข้อนี้ได้ นะครับนะผมดูมาแล้วว่าครอบครัวที่มีความสุขก็คือครอบครัวที่สามารถควบคุมอนาคตทางการเงินของครอบครัวได้ จัดสรรให้ดูแล4ส่วนนี้ได้อย่างพอเหมาะพอสมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ทีนี้ ถ้าจัดการในสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แล้วนะครับคิดว่าเงินที่เราได้มามันพอดูแลสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ ก็มาถึงเรื่องของการจัดสรรการใช้จ่ายนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของอะไรฮะ เรื่องการกินอยู่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นะครับค่าบ้านใครค่ารถใครนะค่าใช้จ่ายกินใช้ในบ้านเป็นของใครน้ำไฟอะไรต่างๆเป็นของใครอย่างไร ตรงนี้หัวใจสำคัญที่สุดนะในการจัดการก็คือการพูดคุยปรึกษาแล้วก็เจรจาตกลงกัน เห็นข้อที่1ฮะ ทั้งสองคนนะฮะสามีภรรยาก็ต้องแบไตสักนิดหนึ่งนะฮะก็ต้องกางการเงินออกมาเลยครับว่าเอาละเดือนเดือนหนึ่งฉันมีรายได้เท่านี้เธอมีรายได้เท่านั้น ครอบครัวเราจะเอาแบบไหนดีตกลงกันเลยฮะ จะแยกกระเป๋าแล้วก็แยกรับผิดชอบหรือรวมกันแล้วรับผิดชอบร่วมอะไรก็ได้ นะครับแต่หน้าที่สำคัญอันดับที่1ก็คือการเปิดเผยข้อมูลจริง เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วล่ะฮะเมื่อกี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้แทบจะเป็นหลักการหมดเลยนะหลักการทางการเงินหมดเลยแต่หัวใจสำคัญที่สุดก็คือพอเวลาเปิดใจคุยกันเรื่องตัวเลขเนี่ยเราคุยเรื่องจริงกันหรือเปล่า ถูกไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะเพราะฉะนั้นเราเปิดใจเลยตัวเลขจริงๆเป็นยังไงบ้างเราได้รับเท่านี้ นะครับรายจ่ายในบ้านเราที่จะมีตรงกลางมีอะไรบ้าง จากนั้นก็มาตกลงกันว่าจะรับผิดชอบกันแบบไหน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าการเปิดเผยของผมเนี่ยก็คือเปิดเผยทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นเรื่องดีคือคู่สามีภรรยาถ้ามี ความลับต่อกันเนี่ย สุดท้ายปลายทางแม้บางทีเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยสุดท้ายปลายทางและไอ้เรื่องเล็กๆเนี่ยมันก็สามารถเป็นปมปัญหาที่มันจะ สร้างเรื่องที่มันใหญ่โตขึ้นไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีภาระทางการเงินที่ต้องส่งเงินให้กับครอบครัวก่อนหน้าก็คือนะเช่นคุณอาจจะมีพ่อแม่หรือน้องๆที่ยังเรียนไม่จบที่คุณต้องส่งเงินให้ รายได้ของคุณ 100% ก็ไม่สามารถเอามาวางเอามาใช้จ่ายตรงกลางได้ทั้งหมดถูกไหมอันนี้เราก็ควรสื่อสาร บางครอบครัวฮะนะ ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงอาจจะมาจากนะครับการที่เคยมีครอบครัวมาก่อนในอดีตแล้วต้องมีการส่งค่าเลี้ยงดูหรืออะไรต่างๆก็บอกกันพูดคุยกันเถอะครับให้ได้รับรู้กันว่าอันนี้มันเป็นภาระมันเป็นค่าใช้จ่ายมันเป็นสิ่งที่ต้อง ส่งให้ทุกเดือนจริงๆไม่งั้นก็จะมีปัญหา คือเรื่องแบบนี้ถ้าเราจะไปแอบส่งเนี่ยนะครับเขาก็คงไม่รู้หรอกฮะ เอาจริงๆนะถ้าเราอยากจะปิดอยากจะอะไรต่างๆเขาก็คงไม่ทราบแต่ว่า ต้องคิดว่าถ้าวันหนึ่งทราบขึ้นมา มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ นะครับหลายๆครั้งนะครับที่ผมจะพูดถึงเรื่องการเงินไว้เสมอว่า การเงินกับความสัมพันธ์เนี่ยมันมีหลักข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ เรื่องราวใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้วมันจะไปผูกโยงกับความสัมพันธ์ ถ้าเราบอกก่อน เรียกว่าเป็นการชี้แจง แต่ถ้าบอกทีหลังเนี่ยมันเป็นการแก้ตัวทั้งหมดเลยมันฟังไม่ขึ้นหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีรายจ่ายหรืออะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ในมุมนี้อย่างเดียวนะบางคนอาจจะมีภาระหนี้อยู่เดิม ก่อนจะแต่งงานฉันเคยมีภาระหนี้ตัวนี้อยู่แล้วฉันเคยไปผิดพลาดทางการเงินตรงนั้นตรงนี้และฉันยังต้องผ่อนอยู่ เรื่องแบบนี้ผมคิดว่าไม่เสียหายที่เราจะเปิดเผย นะครับและพูดคุยกันหัวใจสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้เกิดความรู้สึกดีต่อกันเท่านั้นฮะแต่อีกเรื่องนึงที่ผมว่าสำคัญมากก็คือมันจะทำให้ตัวเลขทางการเงินที่เราหยิบมาวางแผนในครอบครัวเนี่ยเป็นตัวเลขการเงินที่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ แล้วมันทำให้มันไม่หลงทางการบริหารจัดการเงินไม่ผิดเพี้ยนก็ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีภาระตรงนั้นเราไม่มีภาระอะไรซ่อนเร้นเลยมีแต่เรื่องที่บอกเธอนี่แหละสุดท้ายเราได้เงินมาเราบริหารจัดการไม่ไหวไม่พอเราก็บอกเขาไม่ได้นะว่าขอลดตรงนั้นได้ไหมขอลดตรงนี้ได้ไหมถ้ามันเป็นการมาลดอะไรก็ตามที่เป็นแค่จ่ายส่วนตรงกลางเนี่ยผมเชื่อว่ามันไปกระทบความรู้สึกกัน เว้นอย่าให้มันเป็นแบบนั้นเลย นะครับเป็นคู่รักกันเนี่ยถ้าสื่อสารอะไรกันตรงไปตรงมาก็จะเป็นเรื่องดี นะฮะ สองนะฮะ เมื่อตกลงสัญญานะครับ อะไรกันแล้วก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะจัดการจ่ายแบบไหนใครจ่ายอะไรก็ตามสุดท้ายอันที่สอง <laughs> ก็คือว่าอะไรฮะก็ต้องทำตามนั้นฮะ ก็ต้องทำปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่งั้นเนี่ยไอการเสียเวลาที่นั่งคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เลยฮะ ถูกไหมเราก็คุยไปซะอย่างนั้นแหละพอถึงเวลาจริงก็ทำไม่ได้ฮะ อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าสำหรับคู่ชีวิตสำหรับครอบครัวเนี่ยคำสัญญาเนี่ยดูจะเป็นเรื่องใหญ่ นะครับดูจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรทำไม่ได้นะครับอย่าไปมั่วอย่าไปพูดว่าเนะเราจะทำอย่างนั้นรับปากอย่างนี้นะครับอย่าไปรับปากพล่อยๆนะครับเรื่องของความสัมพันธ์นั้นคำสัญญาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากเพราะฉะนั้น เมื่อตกลงอะไรกันนะครับ ได้ บทสรุปแล้วเนี่ยก็ต้องทำตามนั้นถ้าคิดว่าการขอร้องของอีกฝั่งหนึ่งมันมากเกินไปก็เจรจาหาจุดร่วมให้เกิดจุดที่มันพอดีก่อนที่จะรับปากเป็นข้อตกลงกัน นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนไม่ได้หมายความนะว่าโอ้โหมันจะมายืดหยุ่นอะไรไม่ได้เลยนะในความเป็นจริงมันก็ยืดหยุ่นได้บ้างแหละถ้ามันเกิดความผิดพลาดทางการเงินได้อย่างคล้ายๆช่วงนี้ฮะ เนี่ยเกิดใครคนใดคนหนึ่งเกิดถูกลดค่าแรงลงไปหรือถูกตัด overtime หรือค่าล่วงเวลาไปนะฮะทำให้ไม่สามารถส่งหรืออุดหนุนนะสนับสนุนได้เหมือนปกติก็ต้องยอมรับกันบ้างนะฮะก็ยืดหยุ่นกันได้ไม่ว่ากัน นะฮะ3ก็คือเมื่อไหร่ที่จะเกิดการตัดสินใจร่วมใหม่ๆเรื่องใหม่ๆในอนาคตเนี่ยอยากให้หยิบมาคุยกันเสมออย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะฮะอย่าไปคิดว่ามันเล็กๆถ้าคุณอยู่คนเดียวเนี่ยเรื่องเล็กฮะ อะไรก็เป็นเรื่องของคุณหมดแหละนะมันจะเล็กใหญ่ๆก็เรื่องของคุณหมดแต่ว่า พออยู่กันเป็นคู่ชีวิตแล้วเนี่ยแหมอย่าไปคิดว่าเรื่องนี้เล็กเขาไม่ต้องรู้ก็ได้เราไม่ต้องบอกก็ได้ เรื่องไหนที่มันจะเกิดขึ้นใหม่ต่อจากนี้นะครับเป็นการตัดสินใจจะซื้อจะหาอะไรก็ตามจะสร้างค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้นในบ้าน บางทีนะครับการบอกกัน นะบอกกล่าวกันบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีบางคนอาจจะคิดว่าทำไมอะโค้ชก็ในเมื่อเราแยกกระเป๋าแล้วใช่ไหมเมื่อแยกกระเป๋าปุ๊บค่าใช้จ่ายส่วนกลางก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะจัดจ่ายใครจ่ายอะไรบ้างเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือฉันจะจัดการอะไรของฉันเพิ่มเติมอะไรบ้างมันจะเป็นอะไรนักหนา ถ้ามันเป็นของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆต่างๆก็ไม่ว่ากันหรอกครับจะซื้อครีมจะซื้อนะฮะอุปกรณ์มือถืออะไรกันก็ไม่ว่ากันหรอกแต่ว่าถ้ามันไปกระทบนะเช่นจะสร้างภาระหนี้นะจะผ่อนอะไรยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกหรือพูดคุยกันไว้สักนิดนึงก็ดีนะฮะ ก็ดีเนาะนะเพราะว่ามันอาจจะไปส่งผลกระทบหรือไปสะเทือนต่อเงินที่เราจะมาสนับสนุนตรงค่าใช้จ่ายร่วมกันก็ได้ นะฮะคือมันต้องผสมกันไปหมดนะฮะทั้งเชื่อใจไว้ใจ นะครับแล้วก็ใส่ใจเนาะมันต้อง นะรวมไปถึงให้อภัยด้วยนะถ้าอีกฝั่งหนึ่งพลาดเราก็ต้องรู้จักให้อภัยกันนะก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเงินในชีวิตคู่นะครับซึ่ง ก็อย่างที่กราบเรียนไปนะครับว่าไม่มีสูตรตายตัวจริงๆนะฮะหัวใจสำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อกันครับ ผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เทคนิคทางการเงินอาจจะเป็นรองความรู้สึกนึกคิดที่เรามีต่อกัน นะฮะถ้า 3-4 คำที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ฮะใส่ใจนะครับรู้สึกเชื่อใจกันนะครับรู้สึกไว้วางใจกันผิดพลาดก็ให้อภัยกันเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่กว่า ถ้าเรามีความรู้สึกเราใส่ใจต่อคนข้างๆนะครับเราให้ความสำคัญกับเขามองเขาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยผมคิดว่าการบริหารจัดการเงินไม่ว่าจะรูปแบบไหนเนี่ยมันสามารถปรับแล้วก็ยืดหยุ่นได้หมดเลยไม่ใช่หัวใจสำคัญเลย หัวใจสำคัญคือทำอย่างไรดีฮะนะครับให้เรากับคู่ชีวิตของเราเนี่ยบริหารจัดการการเงินในครอบครัวเพื่อเติมเต็มความสุขให้ได้ครบในทุกมิติ นะครับแล้วก็ใช้ฐานของการเจรจาพูดคุยเป็นเรื่องสำคัญผมคิดว่าอันเนี้ยสำคัญที่สุดสำคัญกว่าที่จะมาตกลงกันว่าใครจ่ายอะไรบ้างเสียด้วยซ้ำไปนะครับ และนี่คือรายการ Money and the Family นะครับการเงินดีครอบครัวมีความสุขนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามนะครับแล้วก็อยากจะถามนะครับอยากจะให้ผม นำมาตอบนำมาเล่าในรายการนะครับก็สามารถไปถามคำถามได้ที่เพจของรายการ The Family Podcast นะครับไปถามคำถามทิ้งไว้ที่นั่นก็ได้นะครับแล้วผมก็จะหยิบนะนำมาตอบถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินในครอบครัวก็เจอกันได้ในรายการของเราอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่ารายการมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่มีครอบครัวนะฮะได้ฟังรายการนี้กันนะครับเพื่อที่ว่านะครับทุกคนทุกครอบครัวในเมืองไทยจะได้มีการเงินที่ดีนะครับและผมเชื่อว่าเมื่อเราการเงินดีเนี่ยนะครับสักหนึ่งครอบครัวนะครับแล้วขยายต่อกันไปเรื่อยๆสังคมเรามีการเงินที่ดีนะครับครอบครัวมีความสุขสังคมก็จะมีความสุขตามไปด้วยนะครับนี่คือวัตถุประสงค์หลักของรายการเรานะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามใน EP นี้นะครับแล้วก็ติดตามรับฟังกันได้ใหม่ใน EP ต่อไปในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.